เดี๋ยวเราจะมาลองถอด คอยตัวนี้ออกมาดูนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดกันนะฮะว่าจะถอดมายังไงพัดลมฮาตาริ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ
สี่นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก
ครับ ออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาใส่ก็แบบเดียวกันนะฮะ แต่ว่า เพื่อนๆอย่าลืมเอาชิ้นส่วนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพลาสติกหรือยางออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอามาตั้งไฟอ่อนๆฮะ เพราะว่าโครงเป็นปีเนียมแป๊บเดียวมันก็ร้อนแล้ว
Okay.